เครื่องยนต์ การผลิตซาฟบริสุทธิ์หรือ Neat SAF
เอาออกไปหมดแล้ว
สามารถผลิตจากน้ำมันใช้แล้วจากการปรุงอาหาร
มาดูกันเถอะ
และวัตถุดิบทางเลือกอื่นๆ มีประโยชน์หลายด้านเช่น
FD 3183
ลดการปนเปื้อนสิ่งแวดล้อมจากการทิ้งน้ำมันใช้แล้ว ป้องกันการใช้ซ้ำที่จะเกิดปฏิกิริยาเคมีเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และสร้างรายได้เสริมจากการขายน้ำมันใช้แล้ว มีกระบวนการผลิตภายใต้ระบบการรับรองในระดับสากล ด้วยกำลังการผลิตเริ่มต้น 1 ล้านลิตรต่อวัน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาพลังงานทางเลือกทดแทน และการ
วิ่ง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  วิ่งไปถ่ายเครื่องบินเลย ถ่ายวิดีโอเครื่องบิน CD ยาว มาถึงอ่ะ โอ้โห ถ่ายเครื่องบิน Air Asia FD 3183นะครับ โอ้ โอ้ อย่านะ เพราะขา โอ้โห วิ่งไม่ได้อะ6x6 มานคร นะครับผม2 2 1 1ฝนมาตก เห็นไหมครับ ตรวจสอบ
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอธวัชบุรีเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ
เหมือนสุวรรณ
โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่
สำเร็จแล้ว
พร้อมทั้งลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุในตำบลมะอึก3ครอบครัวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
เรียบร้อยครับผม